ในตอนนี้พวกเราทุกคน ไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นตอนไหนกับใครมันคือฝันร้ายของมนุษยชาติบนโลกใบนี้ ปรากฏการณ์คนเปลวเพลิง ภารกิจของพวกเราคือการช่วยเหลือมนุษยชาติจากความหวาดกลัวของเปลวเพลิง หน่วยดับเพลิงพิเศษหน่วยที่แปด ไปได้
ดูท่าว่าพวกเราต้องรีบหยุดปรากฏการณ์คนเปลวเพลิงให้เร็วแล้วสิ
นามของข้าคืออาเธอร์บอย ราชาอัศวิน
จงออกมาผู้สืบผู้สืบ
พูดซื้อ
จงเปิดเส้นทางสีขาว
ดวงวิญญาณที่หายสาบสูญอันมอดไหม้ในเปลวเพลิง ในนามของพระเจ้าแห่งโซลและความเมตตาของฉัน
ไม่เป็นไรใช่ไหมถ้ายังไหวก็รีบลุกขึ้นมา
นักดับเพลิงที่ดีน่ะเขาไม่ทิ้งเพื่อนไว้ข้างหลังแล้ววิ่งหนีหรอกนะแถบสีฟ้านี่จะเรืองแสงและหุ้มร่างกายของพวกเราเอาไว้มันคือความผูกพันของเพื่อนที่ร่วมต่อสู้ท่ามกลางควันไฟยังไงล่ะ
สุดยอดนี่แหละ
นี่ก็เป็นแค่เรื่องตลกเล็กๆนะ
แกบอกว่าฮีโร่ไม่มีในโลกนั่นเหรอ ก็เพราะว่าฉันนี่แหละคือคนที่จะเป็นฮีโร่ Fire Force หน่วยผจญคนไฟลุกให้เสียงภาษาไทยโดย PANDORA ThaiFandub